สวัสดีครับคำปอยร้อยเรื่องมวยไทย อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดคลิปนี้ขอนำเสนอ PETCHJEEJA ลูกเจ้าพ่อโรงต้มหรืออมีคุณเก่านั่นเองสาวหล่อจอมระห่ำกอดรัดฟัดเหวี่ยงกับ Cindy ซิลเวสเตรนักชกชาวฝรั่งเศสเพื่อบ่ให้เสียเวลาหาความรำคาญครับผมคำปอยฟอยไปจมไปแบบภาษาอีสานเซินสลาลา
ขอเสียงต้อนรับสาวหล่อจอมระห่ำ PETCHJEEJA ลูกเจ้าพ่อโรงต้ม
หน้าไหนไม่เกี่ยว เดียวเดียวใส่สุด ลุยไม่มีหยุดสายพันเดินหน้าชลบุรีบ้านเกิดกำเนิดเด็กหญิงนิลดามาเป็น PETCHJEEJA ลูกเจ้าพ่อโรงต้ม หมัดคมเท่าหน้าตา
เพชรจีจ้า ลูกเจ้าพ่อโรงต้ม สาวหล่อจอมระห่ำประเทศไทย
มวยหญิงมหัศจรรย์ต่อยเดินสายเดิมพันตั้งแต่ตัวนี่น้อยหายใจเข้าออกเป็นมวยไทยขึ้นชกกับผู้ชายมันต้องใจเกินร้อยเป็นสาวหล่อจอมระห่ำเป็นเพชรเม็ดงามที่วงการรอคอยต่อยเอ้าเตะเอ้าเข่าเอ้าศอกน็อกได้น็อก สอยได้สอย เพชรในเด็ด เพชรในแกร่ง เพชรในโหด เอาเสียงเชียร์มา เพชรจีจ้า เพชรจีจ้า มวยหญิงไทยหมัดคม เพชรจีจ้าเพชรจีจ้า ลูกเจ้าพ่อโรงต้ม
เอา สรรพคุณต่างๆอยู่ในเนื้อเพลงเนาะของ PETCHJEEJA โอ้กรรมการรอพัฒนันพงษาปานวสัน ยืนแบบเท่มากเลย เป็นจังได ให้น้ำให้ท่ากัน ก็สิวายคู่สันตัว บาทนี่ หืม พูดแล้วไหม เอาว่ากันไป เอาตามธรรมเนียมอีกคือเก่ามาสอดลู่สอดเห็นกับประวัติของนักมวยอีกจักหน่อย Cindy ซิลเวสเตรนักชกชาวฝรั่งเศสเนี่ยอายุก็ ยี่สิบแปด ปี น้ำหนักก็ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัม สูง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เซนติเมตร ชนะมาแล้วก็ หกสิบเอ็ด เทื่อแพ้ สามสิบสอง เสมอหนึ่งบ่แม่นธรรมดาเด้คนเนี่ยเคยเป็นแชมป์แถวภาคพื้นยุโรปเนี่ยบ่ว่าที่เป็นของฝรั่งเศสก็แล้วแต่ปาติดอเป็นเจ้าของแชมป์ตั้งแปดเซนพุ่นล่ะ เอา มาเบิงเพชรจีจ้าลูกเจ้าพ่อโรงต้มนะเคยปะทะนักมวยซ้ายมาแล้ว หนักต่อหนักถือว่าเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์จากบ้านบึงจังหวัดชลบุรีสันตัวอายุก็ยี่สิบปีน้ำหนักห้าสิบเอ็ดทอกันสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรชนะมาหนึ่งร้อยเก้าสิบแพ้สิบห้าเสมอสองบ่แม่นธรรมดาเป็นแชมป์สภามวยไทยโลกพุ่นเด้รุ่นหนึ่งร้อยห้าปอนด์พุ่นแล้วยังบ่พอเป็นแชมป์สมาพันธ์มวยไทยอาชีพโลกอีกรุ่นหนึ่งร้อยแปดปอนด์พะนะก็ยังบ่พออีกเคยได้มวยไทยอาชีพดาวรุ่งหญิงดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ผู้นี้ผู้ชนะคู่นี้ก็ได้ไปเข้าชิงกับถ้วยพระราชทานกับดานิเอล่าโลเปสนักชกชาวอาร์เจนตินาที่นั่งรออยู่เจ้าโลเปสนี่ก็บ่ธรรมดาเด้เอาชนะสาวสาวไทยมาแล้วนั่งรอเซยพูดแล้วเพชรจีจ้าเห็นว่าเป็นนักมวยผู้หญิงจังหวัดเพิ่นก็มีคำขวัญคือกันเด้ทะเลงามข้าวหลามอร่อยอ้อยหวานจักสานดีประเพณีวิ่งควาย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 คุณละแม่ อืมว่ากันไปเอาหันหน้าก็หากันทันตัว นึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วคุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทบ่ว่าจะเป็นคนไทยหรือฝรั่งเนาะครับเนาะ ในพิธีกรรมต่างๆนี่ก็สิเฮ็ดคือๆกันอืมนั่นมีประเทศเดียวในโลกอืมศิลปะการต่อสู้หนึ่งเดียวในโลกเท่านั้นที่จะมีพิธีกรรมแบบ ระลึกนึกถึง คุณครูบาอาจารย์แบบเฮาวันทำไม เพชรจีจ้าเนี่ยก็บ่เป็นธรรมดาได้มวยสองสไตล์ได้ทั้งมวยไทยและมวยสากล และยังเป็นความหวังของมวยโอลิมปิกในครั้งต่อไปอีกด้วยสันตัวเอายก แรกแหกมันซอกคุณกรรมการบอกว่าจังไหนบาดเนี่ย โอ้ ถีบก้นขี้ทังเลย <laughs> เอาเพชรจีจ้าซ้ายขวาเลยเสียบเข้าเข้าไปสันตัวโดนสกัดซ้ายเข้ามา เตะขวาเข้าไปอีกทีหนึ่งว่าเป็นยัง เหาะเหาะเข้าไปว่าจังไหนมัดสันตัวมัดนี่ดีมากเลยครับเพชรจีจ้าใส่มัดนี่เพราะว่าเขาเป็นมวยสากลน้ำนะ เด็กหน่อยดาวรุ่งอายุยี่สิบปีสันตัวตอน ว่าจังไหนเข้ามาบ่ย่านคือกันในฐานะเอ้ยศิษย์ล่มดงปางงางสันตัว โอ้ วัน วันรอธรรมดาสามสามรอเลยข้างบนเวที ฝรั่งกับรอสาวรอไทยกับสาวรอกรรมการสาวรอสันตัว การพัฒนันไหม ทีบสกัดว่าจะไหนเข้าไปตีหนึ่งสองหนึ่งสองตัวเย็บซ้ายขวา โอ้งัดหน้าเข้าไปเป็นเชิงศิลปะการต่อสู้ของคนไทยเขานี่งัดหน้าหงายเงิบไปเด้ เฮ็ดหยังก็บ่ได้ตีท้องเข้าไปศอกนับงัดเข้าไปอีก การใช้ศอกนี่ สามไฟหลังนี่โบ้เชติกานี่นอกด้วยศอกมาหลายดิแต่ละคนนี่แตกกันทั้งนั้นเลยมามา ไฟชุดไทยเดี๋ยวว่าแตกกันโน่ล่ะ <laughs> เพราะว่าการสะสมมวยไทยมาตั้งแต่อายุเจ็ดขวบไหมเพชรจีจ้านี่ ตีมากจนบ่มีผู้หญิงที่ตีน้ำไหม อืม จนต้องขึ้นไปซกกับผู้ชายน่ะตอนเด็กน้อยก็ได้ จนมาถึงทุกวันนี้โอ้โห สุดยอดเออแม่ไม้ มวยไทยมีครบมัดเท้าเข่าศอกส่วนตัว อืม ต่อยกับผู้หญิงหายากเตะขวาเข้าไปอีกทีหนึ่งไว้เลยก็ถีบสกัดเย็บซ้ายขวาเข้าไปตามติดเข้าไปบ้าระห่ำ ฉายาบ้าระห่ำนั่นสาวน้อยมหัศจรรย์โอ้แทททูเต็มแขนมัดยกแรกแหกหมานไปแล้ว เอา ภาพสโลโมชั่นมันจะน้อยศอกสั่นตัว โบ้ยพุ่นน่ะศอกตัดศอกงัดศอกหยังก็ว่าไปเถอะแล้วมีการใส่ศอกนี่เนาะ การใส่ศอกมีศอกอย่างแน่ล่ะ หกแบบเนาะศอกตีศอกตัดศอกงัดศอกพุ่งศอกกระทุ้งศอกกลับนั่นตัวนับเอา อืมเออนั่นโบ้ยถัดมาหน้าศอกงัดตัวนี้นี่เขาเรียกว่าศอกงัดงัดขึ้นวันทำไม อ่ะว่าจะไหนบ้านนี่ ยกสองแหกหมาน <laughs> ยิ้มออกว่าเป็นสร้างนอแขวแม่เอายางฟันเห็นได้แขวกระต่ายสองเหลี่ยม เอาว่าจังไดนั่นซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาย่างเข้าไปโอ้ยปันเฉียดกัน มัดจะเหิงหมดเลย ท้องอืมระวังบนกะลางระวังมัดกระโดนศอกเสียบเข้าโอ้หักเหลี่ยม ล่มปางงางเขาซะเอากรรมการบอกฟรีกันละว่าซั่น เนาะเนาะเข้าไปก็เตะขวาเข้าไปน้ำมันก็ตัดขาล้มป้องงองลง <laughs> หัวโอ้ยหัวนี่หัวนี่ ได้ยินแต่ว่าหัวร้อนว่าซั่นนักมวยหัวร้อนอันนี้หัวแดงไฟใหม่เอาเอาเอาว่าจังไดแทททูตี มึนแห้งตัวคนขี้ดื้อโอ้ว่าจังได นับสั่นตัว โอ้ทนเจ็บได้ก็แปลว่าขี้ดื้อหลายเติบได้ไหนเนาะ แทททูหัวได้ยิ้มไหม ยิ้มคือ อย่างรองฟันเป็นตะยานแหละฟันผู้เฒ่ากินหมากก็หลดเอาไว้ในเสียบเข้าไปอีกเสียบเข้าไปเสียบอืม ระวังบนนั่นน่ะระวังบนระวังบนระวังบนตะวะลางได้บัดนี้นั่นถีบต่อสันตัว ถีบแล้วก็ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาโอ้ โอ้อัดด้วยศอกอีกกรรมการยุติการชกเอางัดแขวออก <laughs> แขวแท้แขวปลอมออกเด้อโอ้ย แพทย์ประจำสนาม ว่าจังได แม่นแพทย์บ่ล่ะก็แพทย์สันตัว อืมเป็นจั่งใดล่ะ หายใจทั่วท้องอยู่บ่ว่าซั่น อืม พู้นละ เป็นหยัง สบายสบายเพชรจีจ้าเหงื่อบ่ทันออกเลยเนาะยกสองก็ได้ หายใจทางจมูกอยู่บ่แม่นหายใจทางดังอยู่หั่นน่ะบ่แม่นอ้าปากเมื่อยแหมโอ้ย นั่นเห็นบ่แย่ไว้ก็เตะตัด ขาบ่เป็นหยัง โดนคือกันนิดๆน้อยๆปลายหมัดนี่เข้ามาเต็มหมัดเลยเสียบเข้าปะเนี่ยปาดโธ่ ขี่หักในอีกแล้วครับพี่น้อง <laughs> อืมอื้อซ้าย ขวาซ้าย อ่ะค้ำแล้วก็ยันยันแล้วก็ ตบบังหูสันตัวท้องไปใส่บันขี่หักในตัวบ่พ่อศอกงัดลงไปอีก อือหือเม็บบ่เม็บคุบเขา สารวะอาคารวะฮองเต้อื้อ ปั้งเข้าไปปั้งปั้งปั้งบวนแล้วก็ลางสันตัว นั่นน่ะเขาเรียกว่าขี่หักในใส่คดใส่งอกรรมการยุติการชกสันตัว เนี่ย นอกแล้วก็ยังมาประกาศอยู่เอาปากันไป
โอ้โห ปุดปุดปุดเดือดไหมล่ะ ไหนบอกคุณอยากเจอเพชรจีจ้าเหรอ
เฮ้ย
อะ
นั่นแหละ
บอกกลัวที่ไหน
เอ้ย ไม่ต้องเก่งกัน
<laughs>
โอ้น่ากลัวแล้วก็ต้องบอกว่าสมชื่อสมฉายาจริงๆ
ครับผม
สาวหล่อจอมระห่ำคนนี้นะฮะ
ครับผม
และตอนนี้นะครับผลอย่างเป็นทางการก็อยู่ในมือผมแล้วนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นการชนะนะครับ Technical Knockout นะครับ and the winner is เพชรจีจ้า ลูกเจ้าพ่อโรงต้ม
เอ้เพชรจีจ้าลูกเจ้าพ่อโรงต้ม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 นะโอ้ยเนี่ยวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของของนักมวยไทยเนาะครับคารวะซึ่งกันและกันว่าจะเป็นผู้แพ้หรือผู้ชนะอายุหน่อยอายุหลายก้มกราบกันโอ้ น่างดงามสำหรับชาวโลกเอ้าไหว้แบบพรมสีหน้าตอนนี้สี่ทิศสำหรับเอ้าหมดแล้วสวัสดีครับ ขอขอบคุณสำหรับคำปอยร้อยเรื่อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย